เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจเมื่อมีการกล่าวหากันว่า อนุทิน จี้ปปงลุยสแกมเมอร์หวั่นนานาชาติ sanction ซึ่งเป็นความกลัวที่ไม่สามารถเลือกเลี่ยงได้ในสมัยใหม่นี้ทำให้เกิดการขัดแย้งและการกล่าวหาต่อเนื่องการเผชิญกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสแกมเมอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่เป็นภาระหนักในการปกครองและปกป้องประเทศ จึงทำให้มีการสนใจและการติดตามจากประชาชนและสังคมมากขึ้น ในวันที่ 3 พฤศจิกายนที่สำนักงานปงมีการประชุมเพื่อตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายให้กับสำนักงานนี้ซึ่งเป็นเครือข่ายที่สำคัญในการปกครองและปกป้องประเทศปปงได้รับการสนใจมากขึ้นเพราะมีการดำเนินการต่อสแกมเมอร์และอาชญากรรมทางการเงินซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องการความรับผิดชอบมากในการดำเนินงาน นายอนุทินชาญวีรกูลกล่าวว่ามีความกดดันมากจากประชาชนและสังคมในเรื่องการดำเนินการต่อสแกมเมอร์และอาชญากรรมทางเศรษฐกิจการดำเนินการไม่เฉียบขาดเป็นสิ่งสำคัญเพราะถ้าไม่ทำงานอย่างเต็มที่จะมีผลกระทบต่อชื่อเสียงและการเชื่อมั่นของประเทศต่อนานาชาติซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรพินาศและต้องมีการดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันเงินดำและเงินเทาที่อาจเข้ามาอยู่ในระบบการเงินของประเทศ แต่ที่น่าสนใจคือการกล่าวหาที่มาจากนายรังสิมันต์โรมที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนที่กล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ทุนสีเทาข้ามชาติและกล่าวหาเจตนาใส่ร้ายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและมีการตอบกลับจากนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ที่เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมว่าการกล่าวหาของนายรังสิมันต์เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงและเป็นการโยงชื่อบุคคลเพื่อหวังผลทางการเมือง นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่าการกล่าวหาของนายรังสิมันต์ไม่มีหลักฐานและเป็นการเท็จจริงอย่างร้ายแรงซึ่งเป็นการเจตนาที่จะสร้างกระแสการเมืองและเพิ่มผลกำไรทางการเมืองซึ่งเป็นการทำร้ายชื่อเสียงของตัวเองและพรรคการเมืองซึ่งมีการฟ้องคดีแพ่งและคดีอาญาให้กับนายรังสิมันต์จากนายเบนสมิธที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับทุนจีนเทาแต่เจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงว่าไม่เกี่ยวข้อง และนี่เป็นเรื่องที่สร้างความเห็นไม่ตรงกันและมีความคิดเห็นแตกต่างกันในกลุ่มคนแต่ละกลุ่มการดำเนินการต่อสแกมเมอร์และการป้องกันเงินดำเป็นสิ่งสำคัญแต่การกล่าวหากันและการโยงชื่อบุคคลเพื่อหวังผลทางการเมืองก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาด้วยคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการและการกล่าวหาที่เกิดขึ้น มีความคิดเห็นอย่างไรกับการปกครองและปกป้องประเทศในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการป้องกันเงินดำและการดำเนินการต่อสแกมเมอร์มีความคิดเห็นอย่างไรกับการโยงชื่อบุคคลเพื่อหวังผลทางงก ราเมืองมีความคิดเห็นอย่างไรกับการปกป้องชื่อเสียงของตัวเองและพรรคการเมืองมีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการปกครองและปกป้องประเทศในยุคที่มีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสแกมเมอร์มีความคิดเห็นอย่างไรกับการสร้างความเชื่อมั่นของประเทศต่อนานาชาติ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการ ดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลใน เรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ มีความคิด เห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของสำนักงานปงในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของรัฐบาลในเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการ